อ่ะคลิปนี้ผมจะสรุปเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาจากตัวปราสาทตาเมือนธมแล้วนะครับผมอยู่ลงมาปราสาท ปราสาทตาเมือนโต๊ดนะครับผมหรือตาหรือปราสาทตาโต๊ดสั้นๆนะครับ เอ่อนะครับนี่ตอนนี้คนอยู่ด้านล่างก็ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะตรงจุดนี้นะครับคนที่แบบจะขึ้นปราสาทเราก็จะมาแวะตรงนี้ก่อน นะครับมามาแวะปราสาทตาเมือนโต๊ดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปตาเมือนธมนะครับ ก็ ตั้งแต่เราเข้าไปเลยเนาะนะครับผมก็จะจอดรถนี่นะครับผมอยู่ ก่อนที่จะถึงตัวปราสาทเนี่ยประมาณสักสามสี่ห้าร้อยเมตรนะครับผมเดินขึ้นไป นะครับที่จอดรถนะแต่ถ้าไปข้างในเลยก็ที่จอดรถอาจจะอาจจะยากหน่อยเพราะมันแน่นคนมันเยอะ นะครับ อันนี้ ตอนไปผมก็ไม่ได้ถ่ายนะ <laughs> ลืมเสียดายอยู่ นะครับอันนี้ของตาเมือนโต๊ดนะครับผม นะครับนี่นะ เผื่อใครอยากอ่านแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ชัดแล้วนะครับ คือว่าผมก็เจอชาวเขมรนะอ่ะเดี๋ยวเอาเอาตั้งแต่จอดรถจะไหมอ่ะจอดรถเดินเข้าไปนะครับผมอ่าตรงระหว่างที่เราเดินไปหน้าหน้าปราสาทเนี่ยครับผมก็สามารถถ่ายคลิปถ่ายภาพได้เป็นปกตินะครับผมอ่าบรรยายการท่องเที่ยวได้เป็นปกติ นะครับ เอ่อแต่ว่านะครับผม พอเข้าไปถึงตัวปราสาทแล้วเนาะเราก็ต้องไปเช็คชื่อนะครับผมไปไปลงชื่อนะครับอ่า ใครมาสิบคนก็ลงชื่อคนเดียวได้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเออว่ามากี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้ว หลังจากลงชื่อเสร็จนะครับผมเราก็จะได้ ติดสติ๊กเกอร์นะครับผมสีแดงนะครับแล้วก็ จะเข้าไปดูตัวปราสาทอ่ะในระหว่างทางที่จะเดินไปตัวปราสาทเนี่ยนะครับเขาก็ห้ามถ่ายคลิปถ่ายภาพ นะครับ อืมห้ามถ่ายคลิปถ่ายภาพ แต่ก็มีคนแบบแอบถ่ายนะแอบถ่ายหรือว่าเขาไม่รู้หรือยังไงไม่รู้นะ แล้วก็หน้าตาเหมือนเขมรด้วยนะครับตรงตรงบริเวณนั้นนะครับ เออ ก็ผมก็เลยบอกว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่ก็ยังมึนอ่ะทำเป็นไม่รู้เฉยไม่ฟังอ่ะพูดง่ายๆหรือเขาฟังไม่ออกก็ไม่รู้นะเออ เขาก็ถ่ายถ่ายไปนะครับผมแต่ตรงนั้นมันจะมีป้ายเลยครับผมแบบรูปกล้องแล้วก็แบบเครื่องหมายแบบว่ากากบาทเลย นะครับ ผมจะบรรยายไปแล้วก็ถ่ายปราสาทตาเมือนโต๊ดให้ท่านดูนะ ว่ามีคนมาเยอะแค่ไหน นะครับอ่าก็มีหลายเหตุการณ์นะครับผมที่ผมเจอนะแต่ว่ามันพูดตอนนั้นไม่ได้ไงมันมันเขาไม่ให้บรรยาย ตรงตรงหลังปราสาทนะครับผมเขาเขาบอกว่าถ่ายคลิปได้แต่ว่าไม่ให้ไม่ให้ใช้เสียงบรรยายสดๆนะครับผมว่าสถานการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้บรรยาย นะครับซึ่ง นะครับก็เจอชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับผมมากันประมาณสัก สามคนแต่ว่าตัวผู้ชายเนี่ยจะพูดนะผมเหมือนผมจะถ่ายคลิปไปอยู่แต่ว่าเสียงมันจะเข้า ดังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ไปย้อนดูนะครับแต่ว่าผมมาบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเขาก็พูดแบบกวนๆนะครับผมแบบแบบอยากมีเรื่องอะไรทำนองนี้นะครับผมอ่าแล้วก็บอกว่าเผื่อได้ออกข่าวช่องสามช่องเจ็ดอะไรประมาณนี้ช่องห้าอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดนะ แล้วผู้หญิงคนนึงเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่าอย่าพูดอย่าพูดอยู่นี่คนไทยเยอะเขาว่างั้น <laughs> เออไอเด็กไอเด็กเด็กคนนั้นบอกบอกนะไอไอคนคนที่พูดนี่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะอายุก็ ราวๆประมาณจะห้าสิบปีมั้งนะครับผมห้าสิบห้าสิบกว่าแล้วแหละนะครับ เด็กน้อยยังรู้เรื่องนะเด็กน้อยยังรู้ภาษากว่า เด็กคนนั้นบอกว่าอย่าอย่าอย่าพูดนะคนไทยเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวเขาก็ว่าอย่างนี้แล้วก็เดินจากไปนะครับอืม ส่วนด้านทหารของเขมรเนี่ยนะครับก็ ก็ ตอนแรกผมก็เห็นไม่กี่คนแล้วก็คิดว่าไม่เยอะนะครับที่ไหนได้ก็เยอะอยู่ เออเยอะอยู่ นะครับ อ่าพอเดิน ตรงหน้าปราสาทเนี่ยนะครับผมตรงหน้าปราสาทอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ที่เราไปเนี่ยนะตรงหน้านะด้านหน้านะด้านหน้าทางฝั่งไทยเรานะก็สามารถถ่ายคลิปถ่ายภาพได้เป็นปกติอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปหลังปราสาทนะครับผมเป็นฝั่ง ไปทางฝั่งเขมรเนี่ยนะครับ อ่าไปทางฝั่งเขมรนะ มันจะมีช่องช่องทางธรรมชาตินี่แหละ <laughs> เนี่ยให้เดินข้ามนี่แหละนะครับซึ่งผมก็เห็นแบบผมเห็นคนเดินเข้าเดินออกเนาะผมก็ไม่รู้แล้วว่ามัน อ่าไปได้หรือไม่ได้นะครับผมเออแล้วผมก็เลยเดินไปเขาเลยบอกว่ามัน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 ผ่านไม่ได้เขาว่าอย่างนี้ อ๋อผมเลยอ๋อครับผมเลยเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นอ่าเป็นฐานทัพของทหาร อ่าส่วนที่เดินผ่านไปได้เนี่ยนะก็คือชาวเขมร เออที่เดินผ่านได้คือชาวเขมรแต่ชาวไทยข้ามไม่ได้ อ่าสุดสุดแค่เขตแดนตรงนั้นเขาว่าอย่างนี้ก็จะมีทหารสองคนผมถ่ายรูปไว้อยู่นะยืนยืนเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือสมุดคนละเล่ม นะครับ เออ ก็สรุปคือว่า ไอ ชาวเขมรน่ะเดินเข้าเดินออกตรงนั้นแหละได้ <laughs> แต่คนไทยน่ะเดินไม่ได้ <laughs> นะครับ แต่จุดด้านในมันเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ได้มองนะผมก็ไม่ค่อยได้สนใจก็ไม่ได้ดูเยอะนะครับ อืมก็ถือว่าไทยเราเนี่ยก็ เข้มงวดดีนะเออกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยทหารไทยเราผมว่าโอเคนะกฎระเบียบเข้มงวดนะครับผมแต่ฝั่งเขาเนี่ยจะเข้มหรือเปล่านึกออกไหมเออนะครับ เขาก็เขาก็ต้อนรับประชาชนชาวกัมพูชาดีทหารเขมรอ่ะเขาก็ต้อนรับของเขาดีเหมือนกันไทยเราก็ต้อนรับดีเหมือนกัน แต่ว่าข้อจำกัดนะครับผม รู้สึกว่า ไทยเราเนี่ยจะเข้มกว่าหรือเปล่าเท่าที่ผมสัมผัสนะส่วนเขมรเขาแบบชิวๆสบายๆนะเขาก็เดินวนอยู่นั่นแหละนะครับผม ประชาชนเขมรบางทีบางคนก็พูดไม่ดีนะครับเออ ก็ มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะทุกท่านเนาะความคิดของคนมันก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็อาจจะแบบความคิดรุนแรงบางคนก็อาจจะความคิดไม่รุนแรงเหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่แบบความคิดไม่รุนแรง นะครับแต่ก็เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับ เอ่อส่วนทหารกับทหารเขมรกับสาวกัมพูชาเนี่ยก็ซุบซิบอะไรกันไม่รู้นะก็เห็นยืนคุยกันนานๆนะ เออตอนแรกนึกว่าจีบกัน <laughs> จะบอกว่าญาติกันก็ไม่น่าจะใช่นะเออแต่เขาก็คุยกันแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมก็มองดูเฉยๆ นะครับก็เอามาเก็บตกเอามาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน นะครับ แล้วมาตรงจุดหนึ่งนะครับผมพอผมกลับออกจากตัวปราสาทมาเนาะ เอ่อ ก็จะมีคนไทยเราเนี่ยนะครับผมที่แบบว่าไปไปจุดไปไปตรงจุดบางจุดนี่แหละแบบแล้วแบบมันมีเหตุการณ์บางอย่างเขาไม่พอใจเขาก็แบบมาบ่นมาซุบซิบกันอะไรประมาณนี้ นะครับเออ ก็ แต่ผมอะผมไม่ซีเรียสนะผมก็โอเคผมก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว นะครับก็ก็ทำไปตามกฎตามระเบียบนะครับ เพื่อที่จะแบบไม่ให้มัน เกิดข้อพิพาทหรือความรุนแรงนะครับ เราก็อันไหนที่เราระมัดระวังช่วยได้เราก็ระมัดระวังนะครับผมเออ อันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ว่าคนบางคนคนบางกลุ่มที่มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระมัดระวังนะเขาก็ใส่เตรียม นะเห็นไหมอย่างอย่างล่าสุดปราสาทที่ไหนปราสาทตาควายใช่ไหมที่ล่าสุดที่แบบอ่ามีวิวาทะกันอีกทั้งชาวทั้งประชาชนทั้งทหารนะครับผมเอ่อฮือกันอยู่นะแต่คลิปนี้ผมยังดูไม่จบไงเพราะว่าผมเดินทางมานี่แหละก็เลยดูไม่จบเดี๋ยวจะไปย้อนดูทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ เออนี่แหละนี่แหละถ้าเกิดว่า อ่า ไม่เก็บอารมณ์นะครับมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวได้เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบ หมั่นไส้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออไม่เอาไหม เออเพราะจิตใจของของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมมารักสงบครับผมรักสงบเออแต่ถึงรบไม่ขาด <laughs> นะครับนี่นะ เออเอา ทุกท่านก็อัปเดตให้ฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปส่งท้ายนะคลิปส่งท้ายปราสาทตาเมือนโต๊ดนะครับผมปราสาทปราสาทตาโต๊ด ก็ถือว่าสมบูรณ์นะสวยงามปราสาทตาโต๊ดแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมนะครับผมสมบูรณ์สวยงามเหมือนกันผมก็เดินดูรอบๆแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะนะครับ อืม นี่ก็จะมียูทูบเบอร์เห็นไหมครับผมเนี่ยถ้าถ้าถือแบบนี้คือเป็นยูทูบเบอร์นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ ไม่งั้นก็เป็น creator นะครับผม มีขากล้องมีอะไรเรียบร้อยนะครับผม นี่เลยเตรียมความพร้อมมาอย่างดี นะครับอ่ะผมก็จะขออนุญาตเดินทางต่อนะครับผมไปพักนะครับไปกินข้าวนะครับผมเริ่มไม่ไหวแล้วอาการผมก็เริ่มล่อแร่แล้วมันแดดร้อนนะครับผม อ่านี่เลย โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าที่จะไปเดี๋ยวไลฟ์สดผมจะบรรยายให้ฟังอีกทีนึงว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างตอนนี้ผมก็อาจจะลืมนั้นนึกไม่ออกผมต้องไปไล่ดูย้อนในคลิปก่อนว่าผมเจออะไรบ้างในตอนนั้นถึงจะนึกได้บางทีผมก็ลืมนะครับ อ่าโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ